มาคลิปที่2นะครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเคนะครับมาคลิปที่2นะครับ คลิปที่2นะครับ คือ นะครับ ปกติหัวแจ็คผมมันจะเป็นประมาณนี้นะ ครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีไอตัวเนี้ยไอตัวสมมติตัวรถนะครับ มันจะมีรู 3.5 ตรงนี้ใช่ไหมครับ3.5 นี้ครับ แล้วตรงนี้จะเป็นตัว 2.5 เพื่อจะไปลดใส่วิทยุนะครับ แจ็คตัวนี้มันจะเป็นแจ็ครถมันก็จะมีเหลี่ยมนะครับ มีเหลี่ยมมานะครับ มีเหลี่ยมมานะครับ พี่เขาบอกว่าแน่นนะครับโอเคนะครับ มันไม่แน่นนะครับนี่ครับ เห็นไหม วิทยุนะครับ เห็นไหมวิทยุนะครับ ของตัวนี้ยี่ห้อนี้ไอคอมไอตัวเนี้ยนะครับ ทั้งสองตัวที่พี่ก็ส่งมา สังเกตไหมครับว่ามันจะมีเหลี่ยมตัวเนี้ย มันลึกนะครับคำว่าลึกกับตื้นไม่เหมือนกันนะ ถ้าตื้นก็คืออาจจะไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตื้นๆนะครับ อย่างเครื่องแดงเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยมันนิดเดียวเองนะครับเวลาเราผมใส่แจ็ครถไปผมไม่ต้องกรีดเลย มันจะเข้าพอดีเห็นไหมครับแล้วสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหม มันจะเข้าสุดนะครับมันจะเข้าสุดเลยมันจะชนขอบพอดีมันจะไม่มีเหลือไม่หน่อยหนึ่งแล้วมันจะไม่ติดนะครับเห็นไหม มันจะหมุนได้เลยนี่คือหลวมนะครับนี่คือตื้นนะครับ เหลี่ยมมันตื้นนะครับไม่ลึกมากนะครับก็คือมันไม่หนานะครับแล้วมันกว้างด้วยสำหรับตัวเครื่องแดงตัวนี้ครับมันมีระยะความกว้างมันอยู่นะครับโอเค นะครับเดี๋ยววางเลยกัน นะครับส่วนตัวนี้นะครับเห็นไหม ระยะ ตัวนี้อ่ะมันแคบนะครับตรงนี้มันแคบ นะครับแล้วก็ความลึกนะครับนี่ ความลึกมันมีเห็นไหมมันลึกเยอะนะครับลึกเยอะเสร็จปุ๊บเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยนะผมใส่ดูนะ เนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ดันยังไงก็ไม่เข้านะครับเห็นไหม เห็นตัว ก้านเหล็กไหมที่เงาเงาเนี่ยครับเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะ มันเข้าไม่สุด วงจรมันก็จะไม่เชื่อมต่อนะครับ นี่คือการไม่เชื่อมต่อนะครับนะที่ผมสังเกตนะที่ผมดึงให้ดูนะเนี่ยมันไม่เข้าไม่สุดนะครับเพราะมันติด เหลี่ยมของวิทยุเนื่องจากมันทำตัวนี้มาแคบ นะครับ มันทำตัวนี้มาแคบแล้วตรงเนี้ยมันลึก นะไอ้มันลึกเกินนะครับมันมีความหนาตรงนี้เยอะมันก็เลยไม่เข้านะครับ ของผมนะครับก็คือปกติเนี่ยแจ็คมันจะเป็นสภาพนี้ นี่สภาพเหลี่ยมนี่เลยนะครับมันก็จะมีเหลี่ยมความหนาของมันเพราะที่ผมไม่กรีดเข้าไปให้เนี่ยเนื่องเพราะผมบางคนวิทยุใช้ได้ก็คือจบไม่ต้องกรีดอะไรนะครับนะเวลาเสียบมันจะเสียบประมาณนี้มันจะเป็นแจ็ครถเนี่ย ก็คือมันจะมีสายเส้นสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองคือเสียงเนี่ยครับนะครับ เป็นรูไอ้นี้เป็น 3.5 นะก้านนี้เป็น 3.5 นะครับ เพื่อจะใส่ 3.5 นะครับแล้วก็ไปลดเป็น 2.5 เพื่อไปเสียบรู SP ก็คือหูฟังนะครับสภาพเดิมๆผมจะไปอย่างนี้นะผมทำกล่องก็จะให้ไปประมาณนี้ ผมจะไม่กรีดให้เพราะถ้าบางท่านกรีดถ้าบางท่านเสียบได้ก็ไม่ยุ่งนะก็จบเลยนะมันก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มันต้องวิธีการกรีดมันก็ต้องมีวิธีการกรีดครับ ก็ให้ดึงแจ็คตัวนี้ออกมาแจ็ครถตรงนี้ออกมานะครับโอเคนี่ครับ ผมกรีดให้พี่ก็ไปนิดนึงแล้วนะนี่นะครับ วิธีการกรีดนะครับ ผมก็ใช้คัตเตอร์กรีดเนี้ยครับ นี่ครับกรีดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวพังแต่อย่ากรีดเยอะนะครับ เนี่ยครับพี่เขากรีดมาเยอะเห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้แตก เนี่ยขอบนี้แตกมาแล้วเนี่ยแตกโอกาสหักมีเลยนะครับ เนี่ยแตกเนี่ยนะครับ เนื่องจากพี่ก็อาจจะไม่รู้ผมไม่รู้ แต่ตรงนี้มันไม่ได้มีการกรีดมาก่อนหน้านี้นะที่ผมมากรีดอะแต่ตรงนี้ทำแตกมา เนื่องจากพี่ก็อาจจะดันเข้าไปให้มันดันเข้าไปเยอะนะครับ ผมก็จะกรีดแค่นี้นะครับนี่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยกรีดแค่นี้ครับเห็นนะ ผมก็จะกรีดเหลี่ยมออก นี่ครับกรีดให้มันเหมือนเหลาเราเหลาดินสอครับเหลาดินสอสอไม้ครับ เหลาให้แหลมอ่ะปลายยังมีความนูนอยู่นะ นี่ครับใครที่ดูคลิปผมนะแล้วเอากล่องผมไปที่มีแจ็ครถแบบนี้แจ็คที่สามารถเสียบได้เครื่องอื่นได้ด้วยครับเนี่ยเหลาแบบนี้ครับ ถามว่าเหลาทำไมเหลาเพื่อให้มันเข้าร่องให้ได้เนี่ยผมจะไม่เหลาเยอะนะ เหลาทีละนิดเนี่ยครับใจเย็นๆครับเนี่ยเหลาทีละนิดครับเนี่ย ไม่ต้องเหลาเยอะครับ เนี่ยเหลานี่ทีละนิดครับเพราะบางคนโอ้เสียบไม่ได้พี่เสียบไม่ได้นะครับบางทีไม่ได้กรีดเยอะนะแต่บางคนก็กรีดนิดเดียวก็เข้าแล้วนะครับแต่ถ้ากรีดบางคนก็ต้องกรีดเยอะหน่อยเพราะวิทยุแต่รุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันแล้วผมอะไม่สามารถจะซื้อวิทยุได้ทุกยี่ห้อนะ มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ไหวผมก็จะซื้อเฉพาะรุ่นที่เป็นกลางๆที่คนที่เขาใช้มาตรฐานทั่วไป ที่คนเขามีกันนะครับผมบางรุ่นผมก็ไม่ได้ใช้ นะครับ ผมก็จะพยายามจะให้มัน รุ่นมาตรฐานนะครับ เนี่ยผมก็กรีดประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมจะกรีดของพี่ให้ดูนะเนี่ย พี่ก็ทำแตกมานี่ไม่รู้จะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับกรีดให้มันเหลาเหมือนเราเหลาดินสอครับเนี่ย คัตเตอร์ใหญ่ๆหน่อยครับคัตเตอร์เล็กก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับ นี่ครับเนี่ยผมก็จะกรีดเหมือนลบคมลบเหลี่ยมออกเหลาให้แหลมๆเพราะปลายจะหนาใช่ไหม ปลายจะหนาใช่ไหมเห็นไหมเห็นนะปลายจะหนาอุ้ย ปลายจะหนานะครับตรงข้างหลังมันก็จะบางลงนะครับใครที่เพิ่งสั่งไปนะครับถ้า เห็นวิดีโอคลิปวิดีโอนี้ก็ทำตามผมนะครับ มันต้องกรีดเยอะนะครับเหมือนเหลาดินสอครับ เราต้องปลายให้แหลมนะครับนี่ ครับเนี่ย แตกแล้วนะครับของพี่เขาแตกแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาไปทำอะไรมาเนี่ย แล้วมันก็จะอยู่ไม่ได้ครับเนี่ยผมก็อาจจะต้อง คือบางทีก็ จะยากนิดนึงนะครับ เนี่ย ผมก็จะเหลาให้มันแหลมนะครับ บางทีก็ต้องเหลาทีละนิดก่อนนะไม่ต้องใจเย็นไม่ต้องเอาที่เยอะนะครับ เอาที่มันใส่ได้นะครับ เนี่ย ก็เหลาไปเนี่ยแต่ของพี่เขาเยินแล้วอ่ะพี่เขาเล่นมาถ้าเยินให้ผมเลยอ่ะ ส่งคืนกลับมา โอเคเดี๋ยวผมลองเสียบดูนะครับ นี่ครับนี่นะผมจะลองเสียบดูนะครับตอนนี้มันบางแล้วนะมันแหลมเหมือนดินสอแล้วนะครับผมจะเสียบดูครับ นี่ครับเข้าแล้วเห็นไหม เนี่ยครับเข้าแล้วนะครับมันไม่ได้มีอะไรยุ่งวุ่นวายมากเห็นไหม เมื่อกี้ที่เรามองกันว่ามันมีก้านของไอ้ตัวก้านของไอ้ตัวเนี้ย โผล่ขึ้นมาใช่ไหมอันนี้ไม่มองไม่มีละนี่ฮะก็คือเหลาขอบเนี่ยครับให้มันแหลม ให้มันคือให้มันเป็นตัว V ครับเห็นไหมผมเหลาให้มันแหลมเห็นไหมหรือเหลาดินสอครับปลายดินสอก็ต้องแหลมใช่ไหมตัวปลายนี่ก็ยังหนาอยู่เห็นไหมเนี่ยเข้าแล้ว นะครับเนี่ยนะครับก็ใจเย็นๆครับไม่ต้องเหลามากถ้ามันพอดีเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปเหลาเพิ่มครับ เดี๋ยวมันจะหักนะครับเนี่ยจบแล้วเข้าแล้วนะครับเห็นไหม จบแล้วนะครับเนี่ยครับโอเคแล้วมาดูตรงก้านสีเขียวบ้างว่าเข้าไหมนะครับพี่ก็บอกก้านสีเขียวก็ติด เนี่ยก้านสีเขียวก็ติดนะครับติดก็เหลาเหมือนกันครับ ที่ผมไม่เหลาไปให้เหตุผลก็คืออย่างนี้ครับ เพราะเราไม่รู้ว่าวิทยุของแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไง นี่ครับพี่เขาเหลามาประมาณนี้นะครับเนี่ยเวลาเหลาก้านสีเขียวเนี่ยนี่ครับพี่เขาเหลามาก็ถือว่าโอเคนะแต่ครับแต่ต้องเหลาประมาณนี้ครับผมจะเหลาถึงปลายเลยหยิบเนื้อบางๆครับ นะครับขีบให้มันบางครับไม่ต้องซีเรียสครับ มันเหลาดินสอครับ คือผมอะก็ไม่อยากจะทำให้มันแหลมหรือแจ็คสำเร็จเวลาแจ็คสำเร็จมันก็เสียบรุ่นอื่นๆไม่ได้ที่มันสลับไมค์กันไง เพราะมันมีรุ่นบางรุ่นมันต้องสลับข้างบนเป็นไมค์ข้างล่างเป็นหูฟัง ถ้าจีนทั่วไปก็รุ่นจีนทั่วไปก็เป็นข้างล่างเป็น ข้างบนเป็นหูฟังข้างล่างเป็นไมค์อะไรเงี้ย เหลาให้มันแหลมนี่ครับประมาณนี้ที่พี่ก็บอกเชื่อมต่อไม่ได้เนื่องจากว่า ไม่ติดครับไม่ติดแน่นอนครับเพราะไอ้ตัวแจ็ครถมันไม่สามารถเสียบเข้าไปสุดมันก็เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ย ครับแล้วก็ลบคมหน่อยนะครับ เหลาให้มันแหลมๆให้มันมีความเนื้อมันบางลงครับแต่ไม่ต้องเอาแบบบางแบบบางจัดเลยนะครับนะให้มันง่ายหน่อยครับง่ายในการเสียบเลยครับเนี่ยผมก็จะกรีดถึงประมาณปลายๆนี้เลยนะครับ แล้วถ้าบางคนบอกว่าอยากแจ็คสำเร็จก็ได้ครับแจ็คสำเร็จก็มีครับแต่คราวนี้แจ็คสำเร็จมันก็จะใช้บังคับรุ่นนะสำหรับรุ่นที่ ข้างบนเป็นหูฟังข้างล่างเป็นไมค์ครับ นะครับเวลาคิดว่าเยอะแล้วก็แต่งๆหน่อยครับ แต่งๆมาทีละนิดนะครับนี่ผมทำให้ดูเลยนะเนี่ย นะครับปกติก็จะบอกให้ว่าคำว่าเหลาครับเหลาเหมือนเหลาดินสอครับ ปลายต้องบานข้างหน้าต้องเล็ก นะครับโอเคเดี๋ยวลองดูครับเห็นไหม จับแต่งมาหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองเสียบดูนะครับเมื่อกี้มันถ้าเป็นปกติเนี่ย ไม่ได้แน่นอนชนครับ ชนเลยนะครับชนเลยโอเคผมจะลองเสียบดูนะครับ นี่เข้าตึกเลยนะครับเห็นไหมมันก็จะมีว่ามันเข้าแล้วไหมครับเหลี่ยมมันก็จะได้แล้วเห็นไหม เนี่ยมันจะลากได้แล้วเราก็แต่งตัวนี้หน่อยหรือถ้าคิดว่าเอาอยากจะแน่นขนาดนี้ก็เอาเลยครับนี่ครับนี่ครับไม่ชนแล้วครับ นี่ครับดังกึกเลยเห็นไหมครับนะเข้าแล้วนี่ครับนี่คือการเหลานะครับก็ถือว่ามันต้องเหลามันนิดนึงครับ นะครับมันจะได้หมุน นั่นได้ครับ ใครที่รับกล่องของรุ่นนี้ไปที่มันเป็นขาแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับเพราะเจ้าอื่นก็อาจจะไม่แนะนำแบบผมนะแต่ผมก็จะต้องบอกดูแลลูกค้าหน่อยนะครับเพราะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องส่งกลับมาไม่ได้ส่งคือเขาตอนแรกพี่ เขาไม่ได้ส่งวิทยุกับตัว เครื่องโทรศัพท์มาให้นะเขาแกเอากล่องไปเลยนะครับ ผมก็เลยบอกเอาโอเคนั้นพี่ทำไม่ได้พี่ส่งกลับมาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับแต่ค่าส่งพี่ก็ต้องเอาตีกลับมาด้วยนะ <laughs> เพราะตอนแรกผมคิดว่าพี่เขาโอเคเนี่ย นะครับมันจะเข้าง่ายเลยนะครับ2อันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งไม่ลอง เดี๋ยวใส่คู่นี้โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปที่3เนี่ยผมจะมาเชื่อมต่อว่าเห็นพี่เขาต่อไปได้ก็ประมาณนี้ครับเห็นไหม เลอะเลยนะครับเห็นไหมก็ปลาเหลาก็ประมาณนี้แหละครับ นะครับโอเคนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆนะครับ EP ที่2นะครับมาแต่งแจ็คให้พี่เขานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ด้วยนะครับวิธีการเหลาให้แหลมเพื่อให้เสียบจริงๆอ่ะไม่ว่าจะแจ็คอะไรไม่ใช่กล่องของผมอ่ะไม่ใช่กล่องของผมแล้วถ้ามันเจอแจ็คที่มันต้องเป็นมาแบบนี้ท่านก็เหลาประมาณนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องกล่องลิงก์นะกล่องบางรุ่นเขาก็จะเป็นแจ็คแบบผมก็มีนะ ถ้ามันเสียบไม่เข้าท่านก็วิธีการแบบนี้ไปก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ